มันไม่ยากนะพี่ พี่ถอดออกเนี่ย ยากไหมหรือเคยแล้ว โอ้โห โอ้โห ยิ้มแต่ไกลเลย อะไรนะ โอ้โห แล้วขึ้นยังไงนะ
มีไม้อยู่ล่างอ่ะ
มีไม้อยู่ล่าง
วิ่งดูว่ามันไม้ขึ้นไม่ได้
โอ้โหเลยครับ โอ้โห มันมีค่าดึงนะเนี่ยประมาณ 3,000 น่ะ เหมือนรถสไลด์อ่ะ อะยัง เฮ้ยดึงขาดครึ่งเลยนะ
แกรถชอบแกล้งฉันเรื่อยเลยวะ
หมด อ่ะขึ้นได้แล้วครับทุกคน โอ้ถึงก็ถอดโรตารี่นะครับ ไม่ทำไมพี่ถอดทำไมกลัวไม่ขึ้นไงที่แรกอ่ะ แล้วก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้เกือบเหมือนกันต้องดึงบิดขึ้นอย่างเดียวครับ อันนี้รถขึ้นแล้วโรตารี่ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวดูวิธี การเอาโรตารี่ไปใส่ของเขานะ มันไม่ยากนะพี่พี่ถอดออกเนี่ย ยากไหมหรือเคยแล้ว ประจำผมก็ถอดประจำอันนี้เขามืออาชีพนะครับลมติดประจำไม่ใช่แล้วนะ นี่นาดอยไม่รับนะ รับนาลมอย่างเดียว <laughs> ก็เรียกขวัญใจนาลม เนี่ยขวัญใจนาลมของจริง โอ้ดูดิยันเกือบถึงเอวอ่ะ
ฝายก็มันปีนกันไปเรื่อยเลยอ่ะ
<laughs> มันเป็นหลุมเก่านะครับหลุมเก่ามันเลยมันซุดลงไปเฉย ก็ดึงขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรียกค่าเสียหายค่าดึง 3,000 ครับกะให้หมดตัวกันเลยวันเนี้ย <laughs> อ่ะนี่ครับ วิธีการเอาโรตารี่ขึ้นมา จากลม เอ้าดึงอย่างนี้แล้วไงเนี่ย ติดนะ มันจะติดหรือเปล่าลูกพี่ โอ้โหเรียบร้อยยังไม่ขึ้นเลย โรตารี่หายไปแล้วเนอะ เอาไว้นี่แหละพี่เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเวลาเกี่ยวข้าวเดี๋ยวรถเกี่ยวดึงขึ้น <laughs> มาเนี่ยสายโหด อ๋อ เด้นี่ หมดแล้วตัวเธอ เอาวิ่งให้กี่ดินลูกก่อนครับ เอาดึงในน้ำไม่ขึ้นครับขึ้นไปยืนบนถนน มันดูดรับดินมันเป็นหลุมเก่าด้วย เอาไป อย่าลงไปนะ
อย่าลงนะลูกพี่
นี่
ก็ดึงตรงไปโน่นดิ
โอ้โห โอ้ แกก็โหดเกิน ลากก็เป็นตัวอะไรเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ง่ายไหม
ง่ายง่าย ง่าย จะได้โอ้ดูดิ โอ้โห
มันต้องเกาะหูสองข้างไงถ้าไม่เกาะหูมันจะจำลำดึงเลย
เกาะหูยังไงเกาะหูโซ่เหรอ
เนี่ย
แล้วปลดโซ่ยังฝั่งโน้นเดี๋ยวดึงไม่มาอ๋อ
เนี่ยเกาะหูโซ่เนี่ย จริง
ดึงให้มันอ๋อ
ว่าเดือดร้อนที่เอก ให้ไว้กลางไงเวลากระชากปุ๊บดึงขึ้นได้
ฮะ
ว่าเดือดร้อนที่เอก ใช่ปะ
ดันไง
ดัน
เดี๋ยวดันลงไปให้
ดันลงไปไง
จะได้ นี่
เอาใส่
เอาใส่ โหสุดยอด แลมโบ้เมืองไทยเนี่ย
บอกอย่าลงอย่าลงเอาลง
เอาเป็ดเรียบร้อยครับ
หายเลยว่ะ
อ๋อได้ ถือว่าตีนเหล็กก็ไต่ไปทั่วหมด
เดี๋ยวก็ลงไปติดที่เก่าอีก ไม่ต้องลงมาแล้วพอ
เอา เอาไม่ดึงนะ
เห็นอย่างนั้นนะเด็กจริง
เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เอา
ขึ้นไปเลย
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา
เดี๋ยว
ขึ้นแล้ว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 
ฮะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้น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  แหม ว่าทำไม่ทนจริงนี่ ถ้ารถไม่ทนจริงนี่ เอาเลยเอาเลย ว่านี่เป็นไงแล้วคนแรงกว่ารถเป็นอย่างงี้เองอ่ะ เอาเลยเอาไม่อยู่